สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม KurtzPel นะ ไม่รอช้ารับชมกันเลย
This is what I've been
โอเคครับ คลิปที่แล้วก็เจอตบมาหมาดๆไม่ให้สักตัวเลยจำไว้คนใจร้าย แต่ผมก็บอกไปแล้วว่า ต่อคนผมสู้แค่ครั้งเดียว คนนี้อีกเช่นเดียวกัน เพราะไงผมคุยจากตรงนู้นไงพอคุยปุ๊บคนนี้เขาก็ เอาต่ออีกแก แพ้สายหมัดกับโอ้โหธนูโอ้ พูดไงพวกเขาเป็นแนวคนใจร้ายครับไม่ให้แบบตั้งตัวหรือว่าอะไรเลย เดี๋ยวโอ้โหบล็อกผิด ธนูกับหมัดเหรอโอ้
You just wait and
ใครชอบก็ลองดูได้นะครับธนูกับหมัด แห้งซะแล้ว โอ้ธนูยิงไกลเหมือนกันนะ
I'm too exhausted.
ธนูยิงไกลเหมือนกันนะครับ
I'm back.
ใครจะสู้ได้ปะ ใครจะสู้ได้ โดนละ แปลว่าถ้าพูดถึงสายหมัดกับสายเวทก็น่า work นะถ้าธนู work ขนาดเนี้ย อะติดมุม พูดถึงสายหมัดกับสายเวทก็ จะไงล่ะสายหมัดเข้าได้ทุกสายเลยหรือไงเนี่ย นี่ได้บอกว่าหมัดกับดาบใหญ่ มีคนแนะนำนะแต่ผมเล่นไม่เป็นครับ โอ้โห เอาจริงนะ สายหมัดนี้เหมือนเขาบล็อกดีกว่าสายลินจานะ สายหมัดบล็อกดีกว่าสายลินจาครับ แต่สายหมัดผมก็เล่นไม่เป็นอีกแก ผมกล่าวว่าจะไปหาอาจารย์ผู้หนึ่งที่สอนผมได้ ไม่รู้ว่าใครครับเดี๋ยวค่อยไปหาเอาในเซิร์ฟอะไร เขาดูไม่เข้าเขาอยู่หรือเปล่านะโอเค เขายังอยู่ครับ ยังอยู่ก็แล้วไป น่ากลัวนะครับสายหมัดกับสายธนูเนี่ยแต่เขายืนเหมือนว่าต้องการให้ผมเข้าไป ใครจะกล้าเข้าวะ ถามจริง แห้งทั้งสองตัวแล้วใครจะกล้าเข้าไปวะ ฮะ ระแวงระแวง ดูเขายืนนิ่งเหมือนเขาจะพิมพ์อะไรสักอย่างนั่นไง แป๊บนะส่งงานให้เพื่อนแป๊บฮะ การต่อสู้อย่างนี้ผม เห็นช่องว่าง แต่ผมจะไม่ทำอย่างนั้นครับ ต่อให้เอาไงล่ะคลิปที่แล้วแบบโอ้โหคนใจร้ายมาก เอามาขอมาพูดคลิปนี้หน่อยเหอะใจร้ายเหลือเกิน โอ้ คลิปนี้ก็ ผมก็ใจบุญเหลือเกินแหมให้เขาส่งงาน แต่ดอกไม้ก็สวยดีนะ กระเทินหาดอกไม้ครับในแมปนี้มีต้นซากุระเอ้ย เผลอแป๊บเดียวมาแล้ว ฮิฮิฮิ สายหมัดอะหลอดเขา ดูเหมือนเยอะมากเลยนะครับ ต้องสู้แบบ โดนแล้ว เรือสายดาบอย่างนั้นจะแพ้ธนูครับ
Not yet.
โอ้โหโดนเลยโดนเคาน์เตอร์สวนกลับครับ มานาหมดแฮะ
I don't believe this.
สายหมัดเอาจริงนะผมว่าผมน่าจะสู้สายหมัดไม่ได้ เฮ้ยเขาฟื้นตัวไวกว่าครับ
Not even close.
โอ้โห สู้ไม่ได้เลย เอ้ากดผิดชิบหายแล้ว
Not yet.
กดผิดครับ
Not bad.
สายหมัดถึกจริงครับ สายหมัดถึกครับ รู้สึกสายหมัดมันล้มยากจริงๆนะ เนี่ยดูดิ สายหมัดตะกี้คุณเห็นตอนที่เขาพุ่งไหม ถ้างัดล่ะ เฮ้ย ผมเจองัดก่อนครับ
Let's go. Again.
โดนแล้ว สายหมัดนี้อันตรายดูดิ ตอนจังหวะที่เขาเข้าอ่ะ เฮ้ย โดนแล้ว สายหมัด ตอนที่เขาพุ่ง เกาะเขาจะเยอะ อ๋อ ผมเรียนรู้จากคนนี้แล้วฮะ ประสบการณ์ต้องมี สายหมัดตอนพุ่งเข้าเขาจะมีเกาะเยอะ จะไม่สามารถงัดเขาได้ โอเคครับ ได้ความรู้ใหม่ ชอบอย่าลืมกดไลค์จำไว้เลยนะสองคนนี้นะ รวมหัวกันนะคอยดูนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าจำไว้เลยเดี๋ยวหาคนมาแก้แค้นจะ จับแม่งจับคนพวกนี้มาสู้กันเองแล้วจะนั่งหัวเราะให้ดู <laughs> ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย